มือผมนะครับเนาะ ครับ เอาลงไปเลย ปลาที่ปักมือผมตัวนี้ก็เป็น ปลา ขาว ที่เอาแหหวาน ได้อยู่ในคลองนะครับเนาะ ได้อยู่ในคลองนะครับเนาะ นี่ ครับ ก็มื้อนี้มาพบกับสองครอบครัวพุทธเกษตรหอมดินครับก็มาพบกับผมครับเช่นเคยก็มื้อนี้ผมก็ได้ไปหาปลาเนาะครับเนาะนี่ครับปลาที่ผมหามาได้ นี่นะครับเนาะปลาคอนะครับเนาะ นี่ครับปลา นี่ครับ นะครับก็เอามาย่างเนาะครับเนาะเผื่อไป อาหารเนาะครับเนาะอาหารเที่ยง นี่ครับ นี่ครับตรงมือผมก็ได้โดนปลาปากมาครับ ปลาปากมานะครับเนาะ ปลาปากมาต้นนี้นะครับเนาะเป็นปากผมนะครับเนาะ เป็นปาก ครับผม เดี๋ยวย่างปลาเบิ้งครับ ย่างปลา ครับ ก็นี่ครับปลางามๆเลยนะครับเนาะ ครับปลางามๆเลยครับ ก็ไปตึกแหมาได้เนาะครับเนาะ นะครับผมก็ไหนไปตึกแหมาได้ ปลางามเลยครับ นี่ครับบรรยากาศมื้อนี้ก็มีแดดอยู่นะครับเนาะ นี่ครับแดด นี่ครับก็เลี้ยงวัวเลี้ยงควายนำนะครับเนาะอยู่แถวนี้ครับเดี๋ยวก็อยู่หลังสวนเขาเองนะครับเนาะ ปลางามๆเนาะครับเนาะ ตัวนี้ก็มีปลาขาวนะครับปลาขาวกับปลากดเนาะครับเนาะสีเหลืองกับเป็นปลาคอนะครับเนาะ ปลาที่ปลาคมก็คือปลากดนะครับปลา เก็บ ครับมือผมก็ มาเฮ็ดอาหารเนาะครับเนาะ เดี๋ยวคลองเขาเองนะครับเหนือขาวๆเลยครับ ปูนเลยครับ ครับก็ผมก็เฮ็ดอาหารก็ มีตำสมนำเนาะครับเนาะก็ ถ้าเบิ่งเนาะครับเนาะป่าก็ไปหา ของอยู่ครับเนาะ เดี๋ยวหาแถวสวนของเฮาเองนี่ครับ เพื่อไปตำสมเนาะครับเนาะ เบิ่งครับป่าสวยๆเนาะครับเนาะ นี่ครับ นี่ครับรอนางกินเลยครับ ผมก็มากับฟิว กับเต๋านะครับเนาะ ครับ ย่างปลากินนะครับเนาะ แล้วก็สุกแล้วเนาะครับเนาะอู้ เนื้อขาวๆเลยเนาะครับเนาะ เนื้อขาวๆเลยครับ โอ้ โหเนื้อปู โอ้ เนื้อขาวเลย นะครับ เดี๋ยวหาบังตังก่อน หาบังตังก่อนผมมีบังตัง เอาคุมาเลย ตั้งระวังระวังระวัง ครับสวย สวยนะครับเนาะโลโล ครับ ครับใช้โลกันมาก สวย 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 นะครับสุกนะครับเนาะนี่ยังหมดสุก ลงต่อครับ ครับลงต่อ นี่นะครับเนาะ ลงครับ ก็ย่างก็เสร็จไปแล้ว2 ตัว 3 ตัวที่ลงมานำของกันแต่ยังหมดสุกนะครับเนาะเหลือแต่ท้องมันนะครับเนาะ ครับก็จะเฮ็ดมันสุกให้ได้ครับ ครับก็มันนี้ก็มาย่างปลาครับ ฟิวเอาทานใส่อีกนะ ครับก็จะเอาทานใส่อีกเนาะครับเนาะทานน้อยกด นะครับก็จะเอาทานใส่เนาะครับเนาะ ใส่ใส่ใส่นะ พอ นี่ครับก็จะเอาทานใส่อีก เฮ็ด นี่ครับมือผมก็เจ็บนะครับ ครับก็โดนปาดครับก็จะมีอาการปวดเนี่ยเนาะครับเนาะในมือ นะครับ นี่ครับ ไปเอาถ้วยมาถ้วยมาถ้วยมาเตา นี่ครับก็จะเอาถ้วยมาใส่ ถูก ถูกแล้ว โอ้ฮอตฮอตฮอต
โอ้ยฮ้อนฮ้อนฮ้อน
ครับเนาะ อึ๊บ ฮัดไว้ โอ้ฮอน กินแต่เวลากินแต่ไทย เฮ็ดอีกละตัวนึง โอ้ฮอน ฮอน ฮอนครับ เสร็จละเดี๋ยวปลาคอมานี่ครับตะกล่องละเอาปลาคอมาแค่
เมโลเมโลเมโล
คอเนาะครับเนาะ
เห็นแต่ขาเนี่ยไม่เห็น
นี่ก็ปลากด
เมโลเมโลเมโล
กดหน่อย ครับปลากดหน่อย นี่ กดหน่อย นะครับปลากด นะครับก็จะ ก็ ปรากฏ นี่ครับ ปรากฏเนาะครับเนาะปลาที่ปักมือผมเนาะครับเนาะ นี่ครับ เดี๋ยวลงไปเลย ปลาที่ปักมือผมตัวนี้ก็เป็น ปลา ข้าว ที่เอาเหียหวาน ได้อยู่ในคลองเนาะครับเนาะ
ได้บ่บอกว่า
ได้อยู่ในคลองเนาะครับเนาะ
บ่เว้า
นี่ ครับ ใส่สวยๆงามๆ
ไปเลย
ครับเนาะ
นี่น้ำ
นี่เนาะครับเนาะ ปลาใส่สวย
กระหลัง
ครับปลาใส่สวยๆงามๆนี่ก็ปรากฏปลาที่ปักมือผมนี่เนาะครับเนาะปลาเจ็บแห้งครับก็อาการก็จะมีปวดแน่เนาะครับเนาะ ครับมือก็ซ่าอยู่ครับ
ใจเอ้ยใจทำอะไร อกหักดัง ไหลเขากล้องแน่ไหล
นี่ครับสวยๆ ชีวิตพันเนาะครับเนาะ เล็กน้อย
รอ
ไฟลุกเลย ไฟลุกเลย
น้ำละ ขยับกันรอ
ครับไฟลุกครับ
ไม่น้ำ
ไฟลุกเลย
เอาไว้เอาละ
นี่ก็เกลือนะครับใส่ เพื่อความแซ่บ
เนื้อวัน
ความแซ่บนะครับ
มา จักเค็ดอย่างมาใหม่
ครับ ก็จะ พิธีพันนะครับปลาสามตัวนี้เนาะครับ เกลือเนาะครับเนาะ นี่ครับเกลือ
เลยเขากล้องเลย
นี่ครับใส่ได้วะครับ นี่ครับนี่ก็ เอาใส่ก่อน นี่ เห็นไหม ไฟมันจะแห้ง เนี่ยนะครับ น้ำมันชุบดี นี่ครับกรอบป้าใส่สวยๆงามๆนะครับเนาะ ครับ ครับป้าใส่สวยๆงามๆครับ สวยๆ
มันเห็นยัง
นะครับตั้งไว้
ตาย
ครับก็สุกละ สุกแล้วนะครับเนาะ
ว่า
ปลาใส่สวยๆงามๆ
เดี๋ยวไปเถอะ
ผมย่างปลาอยู่ก็นี่ครับก็นี่ครับก็ร้อยนะครับน้องร้อยก็จะ ขูดบักฮุงรอนะครับเนาะก็จะรอปลาตันเนาะครับเนาะมาตำบักฮุงให้เนาะครับเนาะ แล้วถ้าเบิ้งเนาะครับเนาะ ครับก็เบิ้งร้อยขูดบักฮุงไปเนาะครับเนาะ
อือฮึ
น่าจะขูดไหนบ่น้อย นะครับก็ขูดไปนะครับ
ขูดแล้วก็ ขูดได้สักพักหนึงก็พ่อก้อนก็ได้แล้วก็ขูดไปเรื่อยๆเต็มก็เบียกไว้แล้วค่อยมาตั้มมาใส่ใหม่ทีนึง
ไปกิน
นะครับบักฮุงเนาะครับก็นี่ก็มีเมนูบักฮุงมานำเนาะตำส้มตำเนาะครับเนาะ เมนูตำส้มตำเนาะครับเนาะ ครับก็ ปลามา กินมานอน เดี๋ยวไฟใส่อีก เตาอะไร ไฟใส่นะ ครับต้องเอาไฟใส่อีกเนาะครับเนาะ ไฟสิเบิด ปลาขาวเลยนะครับ
เม็ดมันได้หูบ่ฟิว
ครับบักฮุงก็เอามาจากสวนเลยครับ ฮุงก็มาจากสวนครับก็น้ำปรุงกับเอามาจากบ้านนะครับจะมาจากบ้านครับก็ไม่อาหารกินนะครับเนาะ อยู่ในสวนนี่เองนะครับเนาะ ครับ กินมานอครับตรงนี้เนาะ ครับจะได้กินบ่ครับตรงนี้ ครับจะได้กินบ่ครับ
เอาไอ้คุปรุงให้ป่า
น้ำไหลมาแล้ว
เทน้ำออกก็ได้
น้ำเขาบอกว่าบอล
เออเทน้ำลง
บอลโถลูกตะลินี่มันบอลเหมือนกระโดด
ไปเลย มาวางนี่อ้าว
แล้วคืออะไรก็
ผัก
บ่หนังไปเขียน
ไป โอ้ย
ว่าหา บอลดีเลยว่ากัน
ไม่อยากเห็นบ่เหลี่ยมปลาโด กูเห็นปลาโดเหลี่ยมเลย แต่ว่ากูบอกปลาโดที่ตกได้ได้มีแต่ปลาโดที่จับ ปลาโดที่จับได้แล้วปลาโดที่ตกได้
ไปไหน ต้องจับเอาแน่แน่ ถ้าเปรียบได้บ่มีเลือดอ่ะ
ได้ ใส่ไปด้วย ใส่ไปเยอะเลยอ่ะ อุ้ยลองกินหน่อย
เก็บน้ำสมมันกินน้ำเจียวกิน ตรงดี
ไปเบิ่งสีป่าเนาะครับเนาะตำบักหุ่งกินน้ำเนาะครับเนาะ
โอ้ย
ครับก็ไปเบิ่งกันครับ
ใส่ถั่วใส่แล้วใส่น้ำปลาร้าใส่พริก ใส่กระเทียม อันนี้ใส่ถั่วนะ
ด้วยบ่ คือใส่เสือกับยาวเลย ด้วยยาว
เดี๋ยวมะนาวมะนาวอยู่ไหนแล้วจ้า เอาหยิบมะนาวให้ป้าหน่อยเร็ว
โอเคได้
อ้วนหยิบมะนาวให้ป้าด้วยเอามา
พี่เตี้ยไปฉีดยา
โอเค
เอามะนาวมาลูกนึงลูกเล็กหน่อยนะ
โอเคหาดู
เออนั่นแหละ
เจอแล
เอ้อแล้วก็เอามีดมาให้ป้าด้วยอันนึง
ว อันหนึ่ง
เอาลูกเล็กนะลูกเล็กอ่ะ
ไอ้ปลานี่
เอาลูกเล็กๆนะเอามีดมาเอาลูกเล็กอ๋อยนี่มันใหญ่ไป
กูจะกินมาให้เบิดหนึ่งโตเลยตัวนี้
มีลูกเล็กอยู่อันนึง มา อ้วนมีลูกเล็กอันนึงเอามา
โอเค
เออนั่นแหละกินหนึ่งโตเลย
ลูกเล็กนะหาดูดู ไหนล่ะ
ใช้เลย
นะฉันจำได้ว่ากี่ไฟ
อยู่นั่นแหละ
ไหนนะจะมา เข้าจะมา
เห็นไหม
คนละโตกันเนาะตัวนี้
เนาะ
อยู่นั่นแหละอยู่
ขาว
ไหนล่ะ
ข้างล่างเอามายกมาเลย
ลูกมันทักนี่เหรอ
เออมา
เอา
เออ นี่มา
นี่ก็แบ่งไม่ให้แสงนะครับ ก็
ปุ้ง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 
จะเอาไปโป้งเนาะครับเนาะโป้งให้
ก่อนที่เขา ใน
พ่อแสงกินเนาะครับเนาะก็เป็นตาเนาะครับเนาะ
อืม
นะครับ
มีตาใหม่เลย
ครับก็เอาไปโป้งนะครับ โป้งนะครับ
ไป
ครับก็จะ
ไปไปปุ้งเอง
ครับก็จะเอาไปโป้ง
ไป
ด้วย
โป้งนะครับ ครับครับก็ไปครับ
ไปเลย
ก็ นี่ครับก็ผมก็ได้เอาปลาย่างเสร็จแล้วนะครับเนาะนี่ครับก็อาหารเนาะครับอาหารของผมก็มีตำส้ม นี่ครับ ก็ไปครับก็ลงมือครับนี่ครับก็เอาครับลงมือเลยลงมือเลย
กินเลย
กินเลย นี่ครับก็อย่างแรก ตัวนี้เนาะครับเนาะ
เลย
ครับ
กินข้าวไหม
ตัวนี้ก็ผมจะกินให้เบิ่ง นี่นะครับเนาะ ขอมือก็จะเจ็บเนี่ย นี่ เอาตัวนี้ใส่ กับตัวนี้เนาะครับเนาะ
ซูชิ
เร็ว
เอาปลาไหม
น้อยก่อนน้องน้ำมีเรื่องก่อนเป็นมา
เอาปลาไหม
นี่ครับ หมูยอ ใส่เนาะครับเนาะ นี่ครับ ชิม
เดี๋ยวป้าก็ได้หมูยอก็ได้
กินตามก่อน
มะขาวเด้อ
นะ
เสีย
มะขาวที่ไหนมะขาวไอ้น้องที่ไหน
กินเองได้
อ๋อกินเองได้เก่งมาก
นี่ครับ
มีน้ำนะ กินได้กินดีๆนะมีก้างนะ
นี่ป้าที่ปากผมเนาะครับเนาะนี่ครับ
แซ่บแซ่บ
ปลาตัวนี้แหละ
ปากผมยาวตัวนี้เนาะครับเนาะ นี่ หอนๆเนี่ย ป้ามาปากผม นะ จับ
เป็นอย่างนี้เลย
นะจับ นี่ปลามา อ่ะ ตั้งขยับไปนี่ครับก็ ปลาเอาปลาปะ ปลา นี่ครับ เนื้อขาวๆ ครับ
ช่วยไหม
ครับ
เออน่ะเออไปช่วยเออกินเลย
ครับ
เดี๋ยวฝาปลาให้
กันนะ
ลงแล้ว
แซ่บ
เหยียบเข้ามาเต็มเหยียบเข้ามาเหยียบเข้ามาอีกตรงนี้
แซ่บครับ
ไหนบักน้อยกินหลายก็มู
เอาปลาไหม
โอ้โห ไหให้เบิ้งอาหารโอ้ย
ครับ แซ่บ
ยี่แค่ไม่ยายจอย
ให้เจ้าแจงแล้ว
ถ่ายเอาจานหน่อย
แซ่บนะครับนะ
นั่นแหละกินคำใหญ่ๆที่ถ่ายรูปนะลูก โอ้โหมีหอยกระปูนมีหอยกระฝาด้วย
ขออนุญาตนะจ๊ะ เอาวางข้างล่างก็ได้นะจ๊ะ
หาป่ามาตัว กูที่ไปนะไม่พูดท่านอยากเขาหรอก
พี่ปอปลามาทางนี้ด้วยนะ แบ่งน้องด้วยนะ
ป้าด้วยป้า
มัน
การเห็ดสีให้เขา
นี่นะ
ให้เขาพ่อก็ใครแล้วเนาะ
เอาปลามาให้น้องทางนี้ด้วย
โอ้ยเป็นตาแสบเนาะนี่บอกน้อยๆได้
ว้า
กินเองก็ได้เออ
กินไรกว่าหมู บอกน้อยกินแต่น้ำ
อืม
โอ้โหเดี๋ยวกินข้าวแล้วมันด้วยกินข้าวกินน้ำนำเนาะ
อืม อืม
โอ้ยเขาทาเลย
เจ้า
เอิ้นตาแสงไหม
แสบแสบแสบไหม
ใช่แล้ว
เอาให้แล้วโอ้ยตาแสงกับมืดนะ
เจ้าครับ ครับอาหารปลา แซ่บ อืม
ข้าวเด้อข้าวเอ้ย
ไปนะ
ข้าวกับปลาย่างปลาปิ้ง กินคำใหญ่ๆนะเยอะเลย
โอ้
กินดีๆไม่ต้องญาติกันหรอกกินเยอะๆเลย ว่ะ
นี่จิ้มเลย
กินให้มันอิ่มเลย
ปลาดิบปักผม
อียังกินน้ำซุปกับเขา กินแต่ประเภทด้านนั้น เรียน กินคอยกินไปเรื่อยๆทายไปเรื่อยๆ อำนาจเจริญกินกินน้ำก็ มันหวานที่แต่พอจะให้กินน้ำก็ ไม่ต้องมามอ
ไหนว่ายายจริง
นะครับ เอาเปลี่ยน
ยายกินได้ยายแว่นหิวเลย
กินใส่
เข้ายายตรงนี้ยายไม่กินข้าวเหนียวนี่เจ็บมืออยู่
สี่ สี่
เหรอ
ใส่สี่
มันยากแผลไว้เก่า
นะครับ
คุณไปไล่กินข้าวเหนียวหรอก
ปลาไหมพี่แกให้เอาไหม
นี่
ยายยังไม่เลย
อืม
กินกู
ข้าวด้วย
นะครับเบิ้งครับ
กูไปกินปลาแดกกู
นี่ แสบๆเลย
อะไรมันก็
ครับบอกบางอย่างไรครับ
แผลเองมันนี่เจ็บมือ
ครับป้าก็ตึกแหมาได้ อย่าง
นอกจากนี้
ครับ เป็นอาหารปลาครับ
แผลที่
เป็นอาหารปลา
แผลเจอ กินน้ำที่ละหำ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อย
ฮะ อ๋อเข้าไปบอก ใช่ผมหน่อยๆกินน้ำเนี่ย
นี่ ครับ
เวลาคำไงเวลามันยัดเขาใส่ปาก
ก็ ผักชี ผักชีใส่เข้าไปน้ำตาลนี่ เอาผักชีไปใส่เข้าไปน้ำ
มีไข่หน่อยๆปากมันหน่อย
ก็มือเจ็บอยู่ข้างนึงเนาะครับเนาะ
ไข่
นี่ครับ ที่ใส่เข้าไป ผัก
เราดังๆกว่าอย่างที่เขาจะเห็น โอ้ยเราเอามามีปากไม่เห็นเลย
นี่
คุณไม่เคยพูดเราเลย มันเกิดแก่มันเกิดเรื่อง ก็ตาที่เหลือของเขา
นี่ ครับ
ตัว ตัวไหนวะที่กัด จำไม่ได้
แซ่บ แซ่บ
หน่อยใกล้ๆมันเดี๋ยววะ
แซ่บนะครับเนาะแซ่บ นี่แซ่บเลย ชิวๆครับชิวๆของแซ่บ ของแซ่บ ปึ๊บ ของแซ่บเลย
โอ้ย
นะครับ อาหาร
แซ่บๆเลย
กินแต่น้ำ
นะครับเจ้าจุดปลาผม กินให้เบิด นี่กินปลาผม
ก่อนจบคลิปแนะนำตัวเลยเด้อ ตามที่เด้อ ไปเขา อ้วน
แซ่บ แซ่บแซ่บ แซ่บแซ่บนะครับนะแซ่บ นี่แซ่บแซ่บเลย ชิวๆครับชิวๆ ของแซ่บ อ่ะ ของแซ่บ ปึ๊บ ครับของแซ่บเลย
โอ้ย
นะครับ อาหาร
แซ่บๆเลย
กินแต่น้ำเต็ม
นะครับเจ้าสิปลาขม กินให้เบิด นี่คือปลาขม
ว่าจบคลิปแนะนำโต้เด้อ คือสั่นคือที่เด้อ ไว้เอา อ้วนเข้ม
นี่ก็มี ครับน้องสาวคนเล็กเนาะครับเนาะ ครับลูกหลานคนนึงก็นอนหน้าไปเนาะครับเนาะ
เรียกพุ่ม
ครับคนนึงก็นอนหน้าไป
เรียกเลย
แซ่บครับแซ่บ
กินก็หลับ
ของแซ่บครับของแซ่บ กินกันยังนี่ ครับก็ยังไม่อิ่มจะสู้ต่อแล้วครับเนาะ ว่าจะเบิดบ่ครับ จะเบิดบ่น้อย นะครับ จะได้ป้ากันละ
ป้าเป็น
ป้ากันไรครับ
ป้าชุดหนึ่ง ให้ปอก
ไป
มัน
สุกแล้วสุกแล้วสุกแล้ว
มายกมา
ก็ปลากันยกมาเพิ่มอีก นะครับ คือปลาที่มัน หลอดผม ครับผมว่ากินมัน
มันแกล้ง
นั่งลงเต็มนั่งลงนั่งลง ตานั่งลงกินสิ
นะพ่อ
เนี่ยหอด
หมด
นะครับก็ ครับก็จะพากันอิ่มกันไปหรอ ครับนี่ครับก็เหลือหลายเลยเนาะครับเนาะ ครับก็จะ ครับก็มื้อนี้ครับผมก็ได้อาหารปลากินเนาะครับเนาะก็ปลา เยอะมากก็ปลาในคลอง ครับของก็เป็นของในสวนเนาะครับแล้วของในสวนเราเองเนาะตำบักหุ่งก็มี ครับก็ ครับอย่าลืมครับฝากกด แชร์ครับกดติดตามครับกดไลค์ครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมครับเดี๋ยวทำคลิปใหม่ต่อไปครับก็คลิปมื้อนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับเนาะครับเยี่ยมครับเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
อร่อยวะ
เยี่ยมครับ